เผ่าภูมิเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับเบี้ยผู้สูงอายุฉบับใหม่ดันนโยบายเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทยชี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีบัตรคนจนไม่จนจริงวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสิบหก ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอได้มีการพูดคุยกับนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยโดยทางนายเผ่าภูมิได้ชี้แจงเรื่องวงนี้ว่าตนไม่เห็นด้วยกับการออกประกาศคำสั่งในระหว่างเป็นรัฐบาลรักษาการเกี่ยวกับประเด็นจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุฉบับใหม่มองว่าทำให้ทำอะไรต่อไปยากส่วนปัญหาการพิสูจน์ความยากจนถ้าไปใช้หลักเกณฑ์ของฐานข้อมูลหรือ Database บัตรคนจนไม่สามารถใช้ได้ชี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีบัตรคนจนไม่จนจริงแสดงว่าระบบคัดกรองมีปัญหาและต้องมาแก้ตรงนี้จึงต้องใช้การคลังแบบเฉพาะเจาะจงแต่ของไทยยังระบบคัดกรองยังมีปัญหาจึงท่วนหน้าไปก่อนนายเผ่าภูมิกล่าวอีกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีแค่เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแต่มันมาเพื่อกระตุ้นพ่อให้นโยบายอื่นๆมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเหมือนการสร้างประเทศให้พร้อมเราไม่ได้จบแค่หกเดือนถ้าสมมุติมีเงินทางการคลังเหลือค่อยไปต่อในเรื่องของ เอส เอ็ม อี ด่วนอาจารย์พนัสอดีตคณบดีนิติศาสตร์มทยื่นหนังสือลาออกสมาชิกพรรคเพื่อไทยเปิดประวัติครูกายแก้วหมอเวชจากเขมรเทพครึ่งคนครึ่งนกปฏิพัฒน์โต้ปมโพสต์เบียร์รับภูมิใจผลิตภัณฑ์คนพิษณุโลกอัดโทษหมู่ สามสิบสอง เรามีความเป็นสุภาพบุรุษวันนั้นคุณเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้เต็มที่วันนี้เมื่อเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเราจึงประกาศเดินหน้าอย่างเป็นทางการ หนึ่งหมื่น บาทใช้ใน หก เดือน เหมือนทุนนิยมที่เท่าเทียมสิ่งที่เพื่อไทยทำคือการสร้างเค้กก้อนที่มีนี้ให้ใหญ่ก่อนทั้งรายได้หรือ จี ดี พี แล้วค่อยแจกเค้กให้เท่ากันเราไม่ได้เลือกแบ่งเค้กให้เท่าก่อนก่อนที่เพิ่มขนาดเค้กอันนี้อันตราย